แล้วเราก็กำลังจะอำลาจากยูโรพาร์ค เราเอากระเป๋าใหญ่ไปฝากไว้ที่โนโวเทลเรียบร้อย ตอนนี้ก็เริ่มแพ็คของจะเดินทางไปยังกรุงเฮก รอตเทอร์ดัม แล้วก็ต่อไปยังเบลเยียม
มาเหมือนแมวเลย กลิ้งสิ กลิ้งกลิ้ง
Bye bye ยูโรพาร์ค ด้วยฝน และอุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 18 16 องศา เราก็ขับรถมาถึงกรุงเฮก แล้วก็มาจอดรถที่ถนนเดลซีแลนด์ เดี๋ยวกำลังหาทางเดินไปกรุงเฮกให้เจอ ไอ้ศาลโลกให้เจอว่าอยู่ตรงไหนอยากจะให้เห็นเขาใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์จริงๆนะ นี่เกาะกลางถนนนะเนี่ยนอกจากเป็นสวนหย่อมเป็นอะไรต่ออะไรแล้วก็ยังเป็นสนามฟุตบอลด้วย เรามาเดินอยู่ที่กรุงเฮก สิ่งที่ไม่แตกต่างเลยในทุกเมืองของที่นี่ก็คือ ทางเท้าทางจักรยานแล้วก็ทางรถยนต์ คนมีอายุแล้ว หรือคนมีปัญหา ก็จะมีเนี่ยแหละรถยนต์ เราเดินพ้นมุมถนนมาแล้วก็เจอนี่เลย
สกูตเตอร์สามล้อ
โบสถ์ที่สวยงามมาก หน้าโบสถ์ที่นี่นอกจากจะมีบาร์มีเบียร์แล้วก็มีคาสิโน <laughs> นี่มีทั้งโบสถ์คริสต์โบสถ์ นี่ก็เป็นศิลปะ
ตลาด
<laughs> สวยดี นกอะไรเนี่ย นกกระสา ทุกมุมของเมือง มีแต่ความน่ารักสวยงาม โอ้โห ประทับใจมากคือเราเข้ามาในโบสถ์เขาน่าจะมีงาน รับบริจาค เขาน่าจะมีงานรับบริจาค แก้วเข้าไปร่วมกับเขาแล้ว สนุกสนาน เขาคงจัดงานเพื่อหาเงินบริจาค
Zingt u gezellig mee? En dan vraagt u misschien maar Francis,
พระขึ้น ไปพูดอยู่ข้างบน
wat moet ik dan zingen?
โอ้โหยอด
Alles wat u gaat zingen.
แต่เรามองมาจากนี่โบสถ์นี่แหละที่มีงานกี้เนี่ยไม่น่าเชื่องานที่เขาฉลองกัน5 เมษ
เนี่ยเป็นหน่วยงานนี่มาฉลอง
เดี๋ยวต้องไปแปลไม่รู้แปลว่าอะไร
เสรีภาพ
เห็นกระป๋องเนี่ยเต็มไปหมดเลย
festival Freedom
เดินเดินมา
ตรงนี้เราเป็นย่านกลางเมืองแล้วเราเดินไปนี่เราก็สนุก
อ๋อนี่อาคารเนี้ยเป็นห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ที่นี่เลยค่ะ
วานิลาเนี่ยเหรอวานิเลียเนี่ยเหรอ
ใช่เราต้องไปมองจากมุมนู้นจะเห็นเป็นเส้นโค้งตรงกลางอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ต้องไปมองจาก
โอ้นี่แหละคือห้างที่ ไนซ์บอกว่า น่าสนใจ โมเสสสวยมาก ห้างสรรพสินค้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้ The String เข้ามาภายในห้างก็เนี่ยแหละ สวยงามมากเต็มด้วยสีสัน น่าสนใจ แล้วก็ภาพเขียนภาพวาดโอครับ ตอนนี้อยู่กลางเมืองไอ้นั่นแหละนั่นคืออะไรฮะน่ะ ร่มหรือบอลลูน เขาพัฒนาเป็นร่มไม่ฮะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเดี๋ยว
อ้าปากหน่อย อ่ะพี่แมวอ้าปากอ้าปาก
ไม่เอาครับโอ้ยขอบคุณมาก
รัฐสภา
เครื่องแปลภาษาบอกว่าอันนี้คืออะไรนะฮะพระเจ้า
คิงวิลเลียมที่สองแห่ง Netherlands
คิง อยากให้รู้ว่าใครอยู่เหนือคิงวิลเลียม หน้าแกเลอะเทอะใช่ ร้านอาหารที่บอกว่าเป็นร้านอาหารทะเลที่ อร่อยที่สุดใน ฮอลแลนด์บอกให้ระวังนกที่นี่ขโมยอาหารจากมือเลย เขาบอกว่าระวังโดนขโมยจากเกา นะ How to eat it <laughs> โอ้โห ตัวนี้แหละคือที่ขโมย แล้วเราถ่ายไว้ไม่ทัน ขโมยแขก จะต้องขึ้นป้ายว่า เกา will steal your fish ไอ้นกหัวขโมยอยู่ตรงนี้เต็มไปหมด ไหนไหน โอ้โห เต็มไปหมด เตรียมมาโฉบเหรอ <laughs> It's a very wonderful shop about the fish. นี่แหละคือปลาที่ทุกคนต้องมากิน
อร่อยมากอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ
ปลาแฮริ่ง
ฮะ ปลาแฮริ่ง
แฮริ่ง
เนี่ยค่ะนี่นกมันจ้องข้างบนพี่แมวดูนก
ที่
ว้า
นั่น
มันเต็มโฉบแล้ว
ไม่ใช่ตัวนั้น
มันมีหลาย
ไม่เหมือนกันตัวนี้มา
ตัวนั้นมันร้ายกาจมาก
ตัวนี้เขาก็จ้องอยู่ เป็นไงแฮริ่ง
กินพี่แก้วค่ะทิชชู่ค่ะ
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงครับ วิเคราะห์หน่อยฮะ
อร่อยค่ะ อันนี้คือ
หนึบเหมือนปลาดิบ
หนึบ อร่อย กินกับหัวหอมนี่พอดีเลย
พี่แมวก่อนที่นกจะเอาไปอ่ะ เออแปลกเนอะที่เราไม่หวงเป็ดแต่หวงนก
ไม่ชอบเหรอมัน มะพร้าวเลยใช่ไหม
นี่แหละคือความสนุกของพวกเรา ก็เป็นอาหารกลางวันที่สนุกสนานเฮฮา ท่าม หน้ารัฐสภาของ <laughs> เนเธอร์แลนด์ที่กรุงเฮก
มันมีหลายเมนู
ที่กรุงเฮก
ถ้าเดี๋ยวเฮฟจะเดินบีมันจะเป็น
เรากำลังจะทำพิธีการล่อ นก
พกมาพกมา จ้องอยู่จ้องอยู่
ดูซิว่ามันจะมาเชือดเราไหม มันมองด้วยความสนเท่ ก็เจอเจ้าของจักรยานนี่ก็โชว์จักรยาน มีเกียร์ของเขานี่ เปลี่ยนเกียร์ด้วยไฟฟ้า <laughs>
วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้ว่ามันจะผ่านมาตอนไหน
แต่วันเลวๆก็ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ประมาณว่ามันสลับกันไป
มองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข จะมองให้มันสนุกก็พอไว้
มีบางวันที่มองว่ามันชักไม่สนุก ใจเราก็เลยไม่สุขตามไป
ฉันก็ว่าดี เธอก็ว่าดี โลกก็สวยดี ฟ้าก็สดใส หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี สวยที่จิตใจ Every day may not be good, but there is something good in every day.
ตามสบายตามสไตล์ไม่ตึงไม่หย่อน ไม่แข็งและก็ไม่อ่อนตกลงไหม
ตามประมวลโดยประมาณไม่เกินไม่ขาด แต่เราก็ไม่ประมาทเกินไป
มองดีๆรักก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ก็มองให้มันสนุกโอเค ไหม
ถ้าคำว่ารักทำให้เราต้องเสียน้ำตา ก็นึกซะว่าเป็นค่าเทอมไง
ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน
Every day may not be good, but there is something good in every day. Every day may not be good, but there is something good in every day.
ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน
Every day may not be good, but there is something good in every day.